เขาก็ทำอย่างเงี้ยค่ะจนแบบมาหาทุกอาทิตย์เป็นเดือนหนูก็จับได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วเขาก็ไม่เลิกค่ะ
แปลว่านอกใจตลอดเลยเหรอทุกเดือน
หนู เขานอกใจตลอดเลยค่ะแล้วตอนนั้นหนูว่า
<coughs>
หนูไม่สามารถขาดเขาได้หนูก็เลยไปขอร้องให้เขากลับมาอยู่ในชีวิตหนู
อืม
อืม
อีก
เออตลก
ค่ะ
แล้วเขาก็
ดีนะ แทนที่เขาจะเป็นคนขอร้องเรา
อา
เราดันกลับต้องไปขอร้องเขา
Club Friday. เจ็บไม่รู้จบ
คุณอิ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีว่าหนูคบกับแฟนคนนี้มา2 ปีอะค่ะแล้วก็เพิ่งเลิกได้ประมาณ2
ค่ะ
เดือนนะคะคือเขาเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยอะค่ะหนูไปเจอเขาในแอปพลิเคชันหาคู่ก็คุยกันสักระยะหนึ่งแล้วก็หนูก็แน่ใจว่าเขาคงจะมีแค่หนูแล้วก็ได้เปิดใจแล้วก็ได้คบกันค่ะพอเริ่มคบแรกๆหนูก็ถามเขาว่าขอดูโทรศัพท์อะไรหน่อยได้ไหม
อืม อืม
คือเขาก็ออกตัวได้อย่างชัดเจนเลยว่าไม่ให้นะไม่ชอบแล้วเขาก็ให้เหตุผลว่ามันเป็นของส่วนตัวอย่ามาลุกล้ำอะไรแบบนี้หนูก็โอเคงั้นไม่ยุ่งแต่เขาก็ไม่เคยเช็คโทรศัพท์หนูหรืออะไรเลยนะคะ
ค่ะ อืม
จนกระทั่งเราคบกันมาได้ประมาณ6 เดือนค่ะมันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าเขาเรียนจบแล้วเขาไปเรียนต่อค่ะจะเป็นวิทยาลัยอยู่แถวระยองแต่หนูอยู่ชลบุรีคือเขาจะมาหาหนูทุกๆวันศุกร์ค่ะแล้วก็กลับไปทุกเย็นวันอาทิตย์เหตุการณ์ตอนนั้นก็คือคบกันมา6 เดือนแล้วเขาบอกหนูว่าเดี๋ยวออกไปกินเบียร์กับเพื่อนนะหนูก็โอเค แต่ว่าเขาทิ้ง iPad ไว้ในห้องอะค่ะแล้วเหมือนเขาลืมล็อกเอาท์ไลน์ออกจาก
ค่ะ
iPad แล้วมันมีแชทผู้หญิงคนหนึ่งอะเด้งเข้ามา
อืม ค่ะ
แล้วหนูก็ไปเปิดอ่านก็รู้ว่าอันนี้คือเป็นการนอกใจนี่มันคือการแอบคุยนี่เขาแอบคุยกันมาประมาณสัก
อืม
4-5 วันแล้วอันนี้มันคือเหตุการณ์ครั้งที่หนึ่งที่เกิดขึ้นที่จับได้หนูก็เลยไปบอกเขาว่านี่เธอนอกใจหรอ
อืม
เธอแอบคุยกับคนอื่นทำไม แล้วเขาก็บอกว่าคุยเล่นๆคุยขำๆไม่ได้มีอะไรแล้วหนูก็ถามว่าจะหยุดไหมอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หยุดมีแล้วคุยเล่นๆขำๆแล้วเขาก็ลบไลน์ของผู้หญิงคนนั้นออกไปหนูก็คิดว่าเขาจะไม่ทำแล้ว
อืม ค่ะ
พออาทิตย์ต่อไปที่เขามาปุ๊บมันก็จะเกิดความสงสัยว่าจะทำอีกไหมนะจะทำอีกหรือเปล่าพอหนูมีโอกาสหนูก็เลยดูอีก
อืม เอ
ก็กลายเป็นว่าเจอค่ะแต่ว่าแบบเหมือนซ่อนแชทอะค่ะซ่อนแชทบล็อกแชทไว้เพื่อแบบ
คนเดิมไหมคะอิมเจอเนี่ยเขาคุยกับคนเดิมไหม
คนใหม่ค่ะเขาก็ทำอย่างนี้ค่ะจนแบบมาหาทุกอาทิตย์เป็นเดือนหนูก็จับได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วเขาก็ไม่เลิกค่ะ
แปลว่านอกใจตลอดเลยเหรอทุกเดือน
หนู เขานอกใจตลอดเลยค่ะก็คือทุกๆวันศุกร์ที่เขามาหาค่ะทุกตอนเย็นเขาก็จะทำการซ่อนไลน์หรือว่าบล็อกไลน์ผู้หญิงคนนั้นไว้แล้วพอวันอาทิตย์ปุ๊บเขาก็จะบล็อกแล้วเขาก็จะกลับไปคุยใหม่ถ้าหนูจับได้แล้วหนูไม่พูดคือเขาก็จะไม่ลบแชทหรือลบไลน์ผู้หญิงคนนั้นไปค่ะแล้วเขาก็จะหาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหนูเริ่มมาจับได้ตั้งแต่มกรา64ใช่ไหมคะยาวมาถึงกันยา64ระยะเวลาช่วงนั้นค่ะนอกใจตลอดเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เออ โอ
ไม่
้
ว่าหยุดเลย
พี่ว่าเอางี้จริงๆนะอิมมารู้ทุกอย่างละสิ่งที่หนูพยายามแบบเพียรพยายามจับตามไล่จับมาซึ่ง
ค่ะ
มันจะวกกลับมาเหมือนที่เราคุยกันอยู่เสมอว่า
อืม
อ่ะจับแล้วไงแล้วไงก็จับได้ทุกที
แล้วไงล่ะ อืม
จับได้จับได้โอ้โหระยะเวลาอันยาวนานมากของการจับได้นั้น
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วอิมก็ยังยอมที่จะอยู่ต่อ
และอิมก็เป็นคนคาดหวังด้วยนะคะคาดหวังว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ถามว่าคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าคืออิมคาดหวังว่าเขาจะตอบว่าอืม
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่เคยตอบแต่เขาทำให้เห็นเลยนะทุกครั้งเห็นปะ
ใช่ค่ะ
อิมบอกว่าเขาไม่เคยตอบเลยก็แน่แหละค่ะน้องคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ <chuckles> มันไม่เห็นจำเป็นจะต้องมานั่ง confirm อีกเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยพี่จะย้อนกลับมาถามหนูแล้วแหละว่าแล้วหนูคิดจะทำยังไงต่อไปความจริงปรากฏอยู่ตรงหน้าละอยู่ที่ว่าเราจะจัดการยังไงกับความจริงนี้
ค่ะ
ตอนนั้นหนูก็ยอม
ค่ะ
ก็คือกันยาที่หนูจับค้นโทรศัพท์ได้แล้วหนูก็ปลุกเขาแล้วหนูก็บอกเขาใช่ไหมคะแล้วเขาก็โมโหก็ทะเลาะพอทะเลาะปุ๊บเขาก็บอกเลิกเลยค่ะแล้วตอนนั้นหนูว่า
ค่ะ อืม <coughs>
หนูไม่สามารถขาดเขาได้หนูก็เลยไปขอร้องให้เขากลับมาอยู่ในชีวิตหนูอีก
อืม
ค่ะ
ตลกดีนะ
แล้วเขาก็
แทนที่เขาจะเป็นคนขอร้องเรา
อา
เราดันกลับต้องไปขอร้องเขา
แล้วเขามาไหม
รู้สึกว่าณตอนนั้น
เขามาไหมคะ
หนูแบบอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาเขาก็เลยให้โอกาสหนูก็คือได้กลับมาคบแต่พอช่วงธันวามีอีกแล้วเพราะว่าเรากลับมาคบแต่ว่าความระแวงมันยังมีอะค่ะพี่เขาไม่ได้ทำให้เห็นเลยว่าเขาจะไม่ทำอีกเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสบายใจ
อืม <chuckles>
ก็แน่นอนแหละอิมเพราะเขาบอกเลิกหนูแล้วหนูดันกลับไปขอโอกาสซึ่งพี่
หนูก็ระแวง อยู่เรื่อย
อืม
ไม่มั่นใจขอโอกาสอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูทำขนาดนี้เนี่ยเขาก็มั่นใจแล้วสิว่าโอเคกลับมาก็ได้นะ
เขาทำไงก็ได้
เพราะเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
อืม
ก็เลยไม่เห็นแปลกเลยที่หนูต้องจับได้อีกเพราะเขาไม่เปลี่ยนอยู่แล้วค่ะเขาตั้งใจอยู่แล้วเขาไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะในที่สุดวันนี้หนูทนถึงขนาดไหนละหรือว่าหนูรู้สึกว่าพอแล้วเลิกตามสักทีแล้วเลิกยื้อคนหมดใจไว้ใกล้ตัวได้แล้วอะตอนนี้หนูหยุดได้แล้วหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
หรอ
อืม
ตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่พี่ก็จะขออวยพรให้หนูหมดความอดทนไวๆเพราะพี่เห็นความตั้งใจอย่างชัดเจนว่าไม่มีวันที่เขาจะหยุดที่หนูได้คนเดียวเพราะที่ผ่านมาหนูได้ทำให้เขารู้แล้วว่าหนูขาดเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะทำเลวร้ายอะไรกับหนูได้ตลอดเพราะหนูขาดเขาไม่ได้และหนูก็จะต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆวนลูปเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวร
<chuckles> คือไม่ว่าอิมจะแบบพยายามจะแบบว่าจับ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 ก็จับก็เจอพี่ถึงได้บอกว่าแล้วจับทำไมถ้าหนูยังคงยืนยันอยู่ประโยคเดิมว่าหนูขาดเขาไม่ได้เขาก็จะทำแบบนี้กับหนูต่อไปนี่คือชีวิตที่มันเป็นลูปแบบหนูจะมกรากุมภามีนาไปถึงธันวามันก็จะเป็นแบบนี้พี่ถึงได้พยายามตั้งคำถามกับอิมไงคะว่าแล้วหนูคิดจะทำยังไงต่อไปเราไม่ควรให้โอกาสเขาไม่ใช่ไปที่ร้องขอให้เขาให้โอกาสเราพอวิธีคิดของอิมมันไปจบลงตรงที่ว่าหนูขาดเขาไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นตัวล็อกค่ะอิมที่ทำให้ทุกอย่างมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยมีอย่างที่ไหนเขานอกใจแต่เราดันไปขอโอกาส
กลับมาเถอะ
ให้ฉันอยู่กับเธอเถอะกลับมาเถอะเห็นไหมคะเพราะประโยคเดียวจริงๆในชีวิตถ้าอิมยังแก้ประโยคนี้ไม่ได้หนูจะแก้ปัญหานี้ไม่ได้
นะคะขอบคุณมากๆเลยได้เลย
เอาใจช่วยเอาใจช่วยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ATImeOnline ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday เจ็บไม่รู้จบ